นิยายเสียง เรื่อง ฆ่าหมดโคตร ตอนที่ 11 เมื่อถึงกรุงเทพ เกรียงไกรและกัลยา มุ่งตรงไปที่โรงพยาบาลตำรวจทันที ไม่ได้แวะที่บ้านเลย พอไปถึงที่โรงพยาบาลตำรวจ ทั้งสองคนก็รีบไปที่แผนกชันสูตรทันที แล้วได้ติดต่อกับพนักงานว่า มารอรับศพ ทางพนักงานโรงพยาบาลตำรวจ แผนกชันสูตร ได้แจ้งกับทั้งสองคนพี่น้องไปว่า ตอนนี้ทางเรายังชันสูตรไม่เสร็จนะครับ ยังไงพวกคุณกลับไปก่อน ถ้าชันสูตรเสร็จแล้ว ทางเราจะโทรไปแจ้งให้มาติดต่อรับศพกลับนะครับ แล้วทั้งสองคนพี่น้องก็ได้เดินทางต่อ ไปยังวัดที่เคยทำศพคันชิต ผู้เป็นพ่อของทั้งสองคนพี่น้อง แล้วทั้งคู่ก็ได้ไปคุยกับหลวงพ่อ ว่าจะจัดเตรียมงานศพ ถ้าศพของปรารถนาผู้เป็นแม่ ได้ออกจากโรงพยาบาลตำรวจแล้ว หลวงพ่อพอได้รับรู้จากเกรียงไกรแล้วว่า แม่ตนเองโดนฆ่าอีกคน ก็รู้สึกเวทนา ทั้งสองคนพี่น้อง ก็ได้ให้ทำการกรวดน้ำและแผ่เมตตาให้กับคันชิต และปรารถนา ผู้เป็นพ่อและแม่ ของทั้งสองคนพี่น้อง จากนั้นหลวงพ่อก็ได้พรมน้ำมนต์ให้ทั้งคู่ ก่อนที่ทั้งคู่จะกราบลาหลวงพ่อ และเดินทางกลับไปรอที่บ้าน ทางด้านนายตำรวจเจ้าของคดีคันชิต ตอนนี้ได้รับมอบหมายให้ทำคดีของปรารถนาเพิ่มมาอีกคดี เพราะว่าเป็นการฆ่าต่อเนื่องจากคดีของคันชิต นายตำรวจเจ้าของคดีทั้งสองคดี ได้เดินไปในห้องชันสูตร เมื่อเข้าไปถามความคืบหน้าของการชันสูตรศพของปรารถนา เจ้าหน้าที่ผู้ชันสูตรศพปรารถนา แจ้งว่าการฆ่าเป็นการฆ่าจากฆาตกรคนเดียวกัน แถมยังใช้มีดเล่มเดียวกันในการฆ่าอีกด้วย เพราะร่องรอยของบาดแผลมีลักษณะเดียวกัน รอยคมมีด ร่องรอยการเฉือน มุมในการวางมีด มาจากฆาตกรคนเดียวกัน แล้วเจ้าหน้าที่ผู้ชันสูตร ก็บอกกับนายตำรวจเจ้าของคดีอีกว่า แต่ไม่พบลายนิ้วมือของคนร้ายเลยครับ มันไม่ทิ้งอะไรไว้เลย มีแค่เพียงรอยมีดที่ปาดลงบนคอที่เห็นเป็นหลักฐาน แต่ผมตรวจ ผมว่าน่าจะมีการทำให้ขาดอากาศหายใจนะครับ เพราะหน้าของคนตายมีอาการเขียวคล้ำจากการขาดอากาศหายใจ แต่ไม่รู้ว่าทำวิธีไหน นายตำรวจเจ้าของคดีเดินไปดูศพของปรารถนา แล้วพูดกับเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพว่า ที่ทำให้ขาดอากาศหายใจนั้น น่าจะใช้วิธีการทรมาน โดยเอาถุงพลาสติกสวมหัว แล้วผูกตรงคอ พอเหยื่อหายใจ คนไม่มีอากาศในถุงแล้ว ถุงมันจะไปปิดรูจมูก และปิดปาก เป็นวิธีทรมานที่เขาใช้ในการสอบสวนเชลยในสงครามครับ เจ้าหน้าที่ชันสูตรศพ พยักหน้า เข้าใจแล้ว บอกว่า งั้นผมแจ้งญาติให้มารับศพไปทำพิธีทางศาสนานะครับ นายตำรวจเจ้าของคดี พยักหน้าเป็นการตอบรับ แล้วเดินออกจากห้องชันสูตรทันที หลังจากที่นายตำรวจเจ้าของคดี เดินออกจากห้องชันสูตร เขาได้ไปพบผู้บังคับบัญชาทันที เพื่อที่จะแจ้งความคืบหน้าของคดี ให้ผู้บังคับบัญชาทราบ ว่าการฆ่าทั้งสองครั้งนั้น เป็นการฆ่าจากฆาตกรคนเดียวกัน หลังจากที่นายตำรวจเจ้าของคดี ได้รายงานผู้บังคับบัญชาให้ทราบแล้ว ผู้บังคับบัญชาได้กำชับเขามาว่า ให้รีบตามหาคนร้ายให้ไว เพราะเป็นการฆ่าแบบต่อเนื่อง และต้องมีการฆ่าอีก นายตำรวจเจ้าของคดีตอบรับคำผู้บังคับบัญชา แล้วเดินออกจากห้องของผู้บังคับบัญชา ด้วยหน้าตาที่หม่นหมอง เพราะยังมืดแปดด้าน ยังหาไม่พบเลย ว่าใครที่เป็นฆาตกร เพราะมันไม่ทิ้งร่องรอยอะไร นอกจากรอยบาดแผล ไว้ให้เขาสืบเลย เขาจึงเดินทางกลับไปที่พักของเขา เพื่อจะกลับไปนอนพัก เนื่องจากตามไปดูศพที่เกิดเหตุ แล้วก็ตีรถกลับมายังโรงพยาบาลตำรวจ ยังไม่ได้นอนพักเลย ทางด้านของเกรียงไกรพอรับโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่ชันสูตร ว่าสามารถรับศพแม่ได้แล้ว เขาและกัลยาผู้เป็นน้องสาว ก็รีบเดินทางมายังโรงพยาบาลตำรวจทันที หลังจากทำศพปรารถนาผู้เป็นแม่เสร็จแล้ว เกรียงไกร ก็นั่งคุยกับกัลยา ผู้เป็นน้องสาวของเขาว่า เราจะเอายังไงกันดียายกัน พ่อกับแม่ของเราก็ตายกันหมด จะทำยังไงต่อกันดี กัลยาผู้เป็นน้องสาวก็ตอบกลับไปว่า ในเมืองไทยไม่น่าจะอยู่ได้แล้วมั้งพี่ เราไปต่างประเทศกันไหม ฆาตกรไม่น่าจะตามเราไปได้ อยู่อย่างนี้เหมือนรอวันโดนฆ่าเลย เหมือนมันจะจ้องฆ่าเราทั้งครอบครัวเลย เกรียงไกรถามน้องสาวเขาต่อว่า แล้วจะไปประเทศไหนดีล่ะ กัลยาตอบพี่ชายไปว่า ไปญี่ปุ่นไหม เมืองสวยดี อาหารอร่อย ถ้าคนร้ายมันจะตามไปฆ่าก็ยากหน่อย เพราะค่าใช้จ่ายสูง ถ้ามันจะฆ่าเรา มันจะลงทุนถึงขนาดนั้นเลยหรอ เกรียงไกร ตอบน้องสาวของเขาไปว่า ก็ดีนะ ไปไกลๆกันเลย พี่ก็ไม่อยากอยู่ไทย กลับบ้านมาก็เห็นจุดที่พ่อตาย มันลำบากใจเหลือเกิน งานพรุ่งนี้เราไปทำพาสปอร์ตกันเลยเนาะ กัลยาตอบพี่ชายว่า ค่ะ รีบทำรีบไป พี่จองตั๋วเครื่องบินกับที่พักไว้ด้วยนะคะ วางแผนไว้นิดหน่อย แต่ไม่ต้องเอาตามนั้นทุกอย่างก็ได้ เรามีเวลาหลายวัน วันรุ่งขึ้น ทั้งสองคนพี่น้อง เดินทางไปยังกรมการกงสุล เพื่อที่จะทำพาสปอร์ต ในการเดินทางไปญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นไม่ต้องใช้วีซ่าในการเข้าประเทศ ใช้เพียงแค่พาสปอร์ตในการเข้าประเทศ หลังจากเดินทางไปกรมการกงสุลเพื่อทำพาสปอร์ตแล้ว ทั้งคู่เลือกให้ส่งพาสปอร์ตมาที่บ้านด้วย EMS จะได้ไม่ต้องเดินทางไปรับเองที่กรมการกงสุล ระหว่างที่รอพาสปอร์ตนั้น ทางเกรียงไกร วางแผนที่จะไปญี่ปุ่น ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง มีร้านไหนที่น่ากินบ้าง เพราะญี่ปุ่นมีของที่น่ากินเยอะ แล้วเขาก็ได้ทำการจองตั๋วเครื่องบินไปญี่ปุ่น2ใบ ทั้งไปและกลับ วันกลับนั้น เขาใช้เวลาวันสุดท้ายที่สามารถอยู่ที่ญี่ปุ่นได้ จนสุดเวลา เพื่อที่จะอยู่ญี่ปุ่นให้นานที่สุด ทางด้านกัลยาก็มีหน้าที่จัดเตรียมเสื้อผ้า หาซื้อเสื้อกันหนาว เพราะญี่ปุ่นหนาวกว่าที่ประเทศไทยมาก พอเตรียมได้สักพัก ก็พบของที่ขาดอยู่อีกมาก ต้องไปหาซื้อที่ศูนย์การค้า จึงได้ชวนพี่ชายออกไปซื้อของที่ศูนย์การค้า พี่เกรียงต้องออกไปซื้อของเพิ่มค่ะ ยังขาดอยู่อีกหลายอย่างเลย เกรียงไกร ได้ขับรถพาน้องสาวไปหาซื้อของเพิ่มเติมที่ศูนย์การค้า กัลยาผู้เป็นน้องสาวเดินนำเข้าร้านขายเสื้อกันหนาว แล้วเลือกมาให้เกรียงไกรลอง แล้วตัวเองก็ลองเสื้อกันหนาว เธอถามพนักงานขายว่า เสื้อพวกนี้กันหนาวได้กี่องศา กำลังจะไปญี่ปุ่น เสื้อพวกนี้ทนหนาวได้ไหม พนักงานร้านขายเสื้อกันหนาวตอบเธอไปว่า ตัวนี้ทนความหนาวได้ถึง-10 องศาเลยครับ แต่ถ้าไปที่มีลมแรง แนะนำตัวที่มีฮูดครับ จะช่วยกันลม แล้วทำให้หูเราไม่เย็นด้วยครับ กัลยาหยิบเสื้ออีกตัวที่พนักงานร้านขายเสื้อกันหนาวส่งมาให้เธอ แล้วเธอส่งต่อให้พี่ชายของเธอลอง หลังจากได้เสื้อกันหนาวทั้งสองคนแล้ว กัลยาก็พาพี่ชายของเธอไปซื้อถุงเท้า ถุงมือ สเวตเตอร์เพิ่มอีก จนได้ของครบตามที่เธอตั้งใจแล้ว ทั้งสองคนพี่น้องได้เดินทางกลับไปจัดเตรียมกระเป๋าที่บ้านกันต่อ จบตอนที่ 11 ตอนที่ 12 ทางฝั่งของราเชนได้หยิบโทรศัพท์ที่ได้ลงโปรแกรมดูหน้าจอจากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเกรียงไกร แล้วเขาก็เห็นว่าเกรียงไกรและกัลยาเตรียมตัวจะเดินทางไปญี่ปุ่น มีการจองตั๋วเครื่องบินไปลงที่สนามบินนานาชาตินาริตะ และมีการจองที่พักไว้ที่โตเกียว ราเชนนั่งคิดอยู่ว่าทั้งสองคนพี่น้องนั้นต้องหนีจากการฆ่าจากเขาแน่นอน เช้าวันรุ่งขึ้น ราเชนรีบเดินทางไปยังกรมการกงสุลทันที เพื่อที่จะยื่นเรื่องขอทำพาสปอร์ต แล้วเขาก็รีบจองตั๋วเครื่องบินได้วันบินหลังจากเกรียงไกรและกัลยา1 วัน จากนั้นราเชนก็เลือกที่พัก ที่อยู่ใกล้ๆกับเกรียงไกร และกัลยา เพื่อที่จะได้ไม่ดูเป็นการบังเอิญจนเกินไป ที่เขาจะจองที่พักเดียวกันกับเกรียงไกร และกัลยา ซึ่งถ้าจองที่พักเดียวกัน ก็จะดูผิดสังเกตจนเกินไป และอาจทำให้สองพี่น้องสงสัยในตัวของเขาได้ ราเชนตรวจสอบสิ่งของที่จะต้องนำไปญี่ปุ่น แล้วพบว่าเขาเองยังต้องการของอีกหลายอย่างที่ต้องใช้ในประเทศญี่ปุ่น ราเชนจึงได้เดินทางไปยังศูนย์การค้าเพื่อจัดการสิ่งของที่เขาต้องการ หลังจากกลับมาจากศูนย์การค้า ที่เขาไปซื้อของจนได้ครบ ราเชนนั่งคิดว่า ถ้าเขาพกมีดที่เขาใช้ฆ่าคันชิตและปรารถนาไปด้วยนั้น ต้องโดนเครื่องตรวจจับโลหะของสนามบินตรวจพบแน่ๆ เขาคิดว่าเดี๋ยวค่อยไปหามีดที่ญี่ปุ่นเอาก็ได้ เพราะญี่ปุ่นขึ้นชื่อเรื่องมีดและดาบ เขาน่าจะหามีดได้ไม่ยาก ทางฝั่งของเกรียงไกรหลังจากจองตั๋วเครื่องบินและจองที่พักเสร็จแล้ว เขา รอให้พาสปอร์ตมาส่ง เขาก็ได้โทรไปหานายตำรวจเจ้าของคดีฆาตกรรมที่ฆ่าพ่อและแม่ของเขา เพื่อที่จะได้ถามความคืบหน้าว่า สวัสดีครับ ผมเกรียงไกรนะครับ มีความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีพ่อกับแม่ผมบ้างไหมครับ นายตำรวจเจ้าของคดีฆาตกรรม คันชิตและปรารถนาตอบกลับไปว่า อ๋อ คุณเกรียงไกรเองหรือครับ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าฆาตกรของคดีของคุณพ่อและคุณแม่ของคุณเกรียงไกร เป็นคนคนเดียวกันครับ ใช้มีดเล่มเดียวกันในการลงมือ แรงที่ใช้จากการวิเคราะห์มาจากคนเดียวกันครับ แล้วก็ไม่พบลายนิ้วมือของฆาตกรเหมือนกันทั้งสองศพเลยครับ ตอนนี้เรากำลังสืบว่าใคร เป็นผู้มีเหตุจูงใจในการฆ่าครับ เกรียงไกรหลังจากที่ได้ฟังการบอกเรื่องความคืบหน้าของคดี ก็คิดว่ายังไม่รู้ตัวคนร้ายเลย เราคิดถูกแล้วที่หลบไปที่ญี่ปุ่นกันก่อน หลังจากที่เกรียงไกรและกัลยาได้รับพาสปอร์ตแล้ว ถัดมาอีก2วันก็ถึงวันบิน ทั้งสองคนพี่น้องไปสนามบินก่อนเวลาจริงประมาณ2ชั่วโมง เพื่อทำการเช็คอินและโหลดกระเป๋า ระหว่างที่นั่งรอเวลาขึ้นเครื่องบินนั้น เกรียงไกร ได้พูดกับกัลยา ผู้เป็นน้องสาวของตนไปว่า วันก่อนพี่โทรไปหานายตำรวจเจ้าของคดีพ่อและแม่ของเรา พี่ถามความคืบหน้าของคดี นายตำรวจบอกว่า ฆาตกรเป็นคนเดียวกัน ตอนนี้กำลังสืบว่าเป็นใคร น่าจะยากหน่อย เพราะนายตำรวจบอกว่า ฆาตกรไม่ทิ้งรอยมือไว้ที่ศพเลย เขากำลังตามรอยจากมีดที่ใช้ในการฆ่า เพราะเป็นมีดเล่มเดียวกัน ดูว่าเป็นมีดสั่งทำหรือไม่ แล้วถ้ารู้ว่าทำจากโรงงานไหน ก็จะไล่สอบไปว่าทำไปกี่เล่ม ขายให้ใครไปบ้าง กัลยาจึงพูดกลับพี่ชายของเธอไปว่า งั้นก็ดีแล้วค่ะ ที่เราหลบไปพักที่ญี่ปุ่นก่อน ถ้ามันจะตามฆ่าเราก็ยากขึ้นมาหน่อยแหละเนาะ แล้วทั้งสองคนพี่น้องก็นั่งรอเวลาขึ้นเครื่องบิน หลังจากถึงเวลาขึ้นเครื่องบิน พอทั้งสองคนขึ้นไป และหาที่นั่งตามที่ได้จองไว้แล้ว ก็ถอนหายใจโล่ง เพราะจะได้ออกไปจากประเทศไทยชั่วคราว ทิ้งเรื่องเศร้าไว้เบื้องหลัง ทั้งสองคนพี่น้องคิดว่าคงจะดีขึ้นที่ได้ไปพักจิตใจ ที่ญี่ปุ่นรอบนี้ 6 ชั่วโมงกว่าๆ เกรียงไกรและกัลยา ก็ได้เดินทางมาถึงสนามบินนานาชาตินาริตะ ทั้งสองคนพี่น้องเลือกที่จะนั่งแท็กซี่ไปเที่ยวโรงแรมที่ได้จองเอาไว้ เพราะไม่อยากที่จะเดินหลงทาง เกรียงไกรได้ยื่นเอกสารยืนยันการจองและพาสปอร์ต ทั้งของตัวเองและของกัลยาให้พนักงานต้อนรับกรอกรายละเอียดการเข้าพัก หลังจากพนักงานต้อนรับกรอกรายละเอียดในการเข้าพักเสร็จแล้ว ก็เดินนำหน้าสองคนพี่น้องมาที่ห้องพัก ทั้งสองคนเอากระเป๋าไว้ในห้อง แล้วสอบถามพนักงานต้อนรับว่า แถวนี้มีของกินอะไรที่น่ากินบ้าง พนักงานต้อนรับก็แนะนำให้ไปกินราเมงที่อยู่ไม่ไกลจากที่พักมากนัก ทั้งสองคนพี่น้องก็เดินไปกินราเมง ร้านที่พนักงานต้อนรับแนะนำ แล้วรีบกลับห้องพัก เนื่องจากการนั่งเครื่องบินเวลานาน ทั้งสองคนพี่น้องเหนื่อย พอถึงที่พักแล้ว ทั้งคู่ก็หลับไปทันทีด้วยความเหนื่อย อีกด้านฝั่งของราเชน หลังจากที่ได้รับพาสปอร์ตแล้ว เขาเตรียมตัวที่จะบินในวันถัดไป เขาดูโทรศัพท์อีกรอบที่ได้เซฟข้อมูลที่พักของเกรียงไกรและกัลยาว่าไม่มีอะไรผิดพลาด แล้วเขาก็ดูแผนการท่องเที่ยวของเกรียงไกร ที่ได้วางแผนเอาไว้ แล้วราเชนก็นั่งยิ้มอยู่คนเดียว ไม่มีใครรู้ว่า รอยยิ้มนั้นมีความสุขหรืออาฆาตกันแน่ พอถึงวันบิน ราเชนก็ไปถึงสนามบินก่อนเวลาบินจริง2 ชั่วโมง เพื่อเช็คอิน โหลดของ และป้องกันการตกเครื่อง ราเชนใช้เวลาในการบินพอๆกับของเกรียงไกรและกัลยา คือประมาณ6 ชั่วโมงกว่าๆ เขาก็มาถึงสนามบิน ราเชนแวะหาอะไรกินแถวสนามบิน แล้วเขาก็เลือกที่จะเดินไปยังห้อง แทนที่จะใช้แท็กซี่แบบเกรียงไกรและกัลยา เพราะราคาแท็กซี่ที่ญี่ปุ่นนั้นมีราคาแพงมาก เขาเดินไปเรื่อย เห็นที่พักของเกรียงไกรและกัลยา ราเชนหยุดยืนมองอยู่ครู่ใหญ่ แล้วเขาก็ได้ไปยังที่พักของตนเอง ซึ่งอยู่ถัดจากของเกรียงไกรและกัลยาไม่ไกลมากนัก สามารถมองเห็นตึกกันได้ ทางฝั่งของเกรียงไกรและกัลยา วันนี้พวกเขาวางแผนไว้ว่าจะเดินเล่นชมเมืองและหาของกินไปเรื่อย จากที่ได้ดูรีวิวของคนที่เคยมาเที่ยวญี่ปุ่น มีร้านให้น่าตามไปกินหลายร้านเลย ร้านแรกที่ทั้งสองคนพี่น้องแวะกินกัน เป็นร้านปิ้งย่าง มีให้เลือกของปิ้งย่างมาก แต่ที่เด่นของร้านนั้นก็คือเนื้อ A5 ซึ่งหากินได้ยากพอสมควร ทั้งสองคนพี่น้องสั่งอาหารมาจนเต็มโต๊ะ หลังจากกินเนื้อย่างกันจนอิ่มแล้ว ทั้งสองคนก็เดินท่องไปตามสถานที่ต่างๆในเมือง เพื่อย่อยอาหารไปในตัวด้วย หลังจากเดินไปหลายชั่วโมงแล้ว เกรียงไกรก็ถามกัลยา ผู้เป็นน้องสาวของเขาไปว่า ยายกันมีที่ไหนที่เธออยากไป นอกจากที่ที่พี่วางแผนไว้มั่ง เผื่อพี่ตกหล่นอะไรที่เธออยากไป กัลยาตอบผู้เป็นพี่ชายไปว่า วันนี้ก็เอาตามนี้ไปก่อนพี่ เรามีเวลาอีกหลายวัน วันนี้ปรับตัวให้ชินกับที่นี่ไปก่อน เดี๋ยวตอนเย็นเราไปกินซูชิ ตามที่พี่ได้วางแผนไว้นั่นแหละ แต่ตอนนี้ไปเดินเล่นกันก่อนเนาะ เนื้อย่างยังไม่ย่อยเลย แน่นไปหมดแล้ว เกรียงไกรยิ้มให้กัลยาผู้เป็นน้องสาวของเขา เขาคิดว่ามาแบบนี้ก็ดี มันทำให้น้องสาวของเขาลืมเรื่องเศร้า จากการตายของพ่อและแม่ แล้วเขาก็พูดกับน้องสาวของเขาไปว่า งั้นเดี๋ยวเราไปคีบตุ๊กตากันไหม ที่นี่มีร้านคีบตุ๊กตาอยู่ด้วย พี่วางแผนเอาไว้แล้ว กัลยาตอบกับพี่ไปว่า ไปสิพี่ น่าจะสนุกดีนะ แล้วทั้งสองคนพี่น้องก็เดินไปคีบตุ๊กตา แล้วก็เดินเล่นไปอีกหลายชั่วโมง จนถึงเวลาที่ท้องของทั้งสองคน เริ่มหิว เกรียงไกรก็พาน้องสาวของเขาไปกินซูชิตามที่วางแผนไว้ จนทั้งคู่อิ่มและอร่อยกับซูชิที่ไม่เหมือนที่เมืองไทย จบตอนที่ 12